สวัสดีค่ะ
Hi ครับเรื่องขนมหวานค่ะ Let's go นี่นะคะเราซื้อนมมาเต็มเลยค่ะเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ว้าว
อันนี้ก็คือขนมช็อกโกแลตวาฟเฟิลนี่สีดำๆแล้วข้างในมันเป็นครีมด้วยดูสิมันมีอะไรยึกยึกยักยึกยักอยู่ข้างในด้วย
นี่
หยุดโอเคเอามาเริ่มที่อันนี้แล้วกันอืม Waffle Creepy Rose Chocolate Flowers นะคะ นี่นะคะ
จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยนะคะ อันนี้ค่ะ แต่ว่ากินไปหมดแล้วอร่อยมากๆค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านสะดวกซื้อในวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนต่างๆได้ค่ะ ถ้ามันขายอะนะ
เอากินกันค่ะเริ่มเลยไม่มีหูฟังโอเคต่อไปเป็นข้าวโพดอบกรอบเพื่อชวนเมลตาตาฮะ
อ่านว่า
เอออยากรีวิวด้วยจังเลย
อันนี้นะคะชื่อขนมว่า อาค่ะ
น่ากินไหมคะ มากมาก
ยำยำ อร่อยไหม
ไม่ใช่หมาข้าวโพดเลยอ่ะ ต่อไปอันนี้ Fruit Roll Waffle Cookie and Cream น่าอีทจังเลยอันนี้อร่อย
อร่อยไหม
ริโคค่ะ ริโคช็อกโกแลตน่าอีทมากอันนี้อร่อยอร่อยค่ะอันสุดท้ายแล้วอันนี้น่าสนใจมากไดฟุกุรสมัชชะรสเขียว
ใช่เลยค่ะถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย อร่อย
กาชาเขียวหึ่งเลย
อร่อย โอ้ยืดมากค่ะยืด
ทำไมอ่ะที่จบการรีวิว bye bye ลาก่อน ไม่รู้ว่าจะตัดได้ไหม